ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 30 ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าเกาหลีมาแล้วหนุนไทยหวดเขมรสุดคาที่กันเลยทีเดียวพร้อมกับฮุนเซนครับจนตรอกไม่ยอมรับว่าไทยเนี่ยใช้กำลังยึดกับเส้นเขตแดนล่าสุดซึ่งก็ยังรวมถึงอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราแบบเรียลไทม์นะครับปัจจุบันตอนนี้ก็ยังไม่มีการปะทะกันด้วยอาวุธหนักแต่เขมรก็ยังมีการล้ำโดรนไทยเรามาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันจนทัพไทยเราเนี่ยยื่นคำขาดออกไปครับก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2นั้นเนี่ยยังคงมีการก่อกวนยั่วยุจากฝั่งเขมรอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เป็นรายงานจากกองทัพภาคที่2เองนะครับก็ได้ออกมาระบุว่าภาพรวมเนี่ยยังไม่มีการปะทะกันด้วยอาวุธหนักแต่อย่างใดแต่ในส่วนของการก่อกวนจากเขมรครับก็ยังคงตรวจพบความเคลื่อนไหวทางทหารฝ่ายกัมพูชาอยู่ในหลายพื้นที่นะโดยเฉพาะการส่งกำลังบำรุงครับและการใช้โดรนเพื่อตรวจการฝ่ายไทยเราทางพื้นที่ปราสาทพระวิหารเอยผามอยแดงห้วยตามาเรียและยังสามารถตรวจพบรถบรรทุกเคลื่อนย้ายจากบ้านโกมุยครับไปยังปากช่องคันมาอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับเขมรเองเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันก่อนนะครับตั้งแต่พื้นที่ภูมะเขือก่อนเลยนะครับภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนฝั่งไทยเราครับสามารถตรวจการพบโดรนเนี่ยบินว่อนถึง10ลำบินจากบริเวณหลังเนิน281นะครับมุ่งหน้าสู่ภูมะเขือที่ความสูงประมาณ 1,000 เมตรซึ่งก็คาดว่าอาจจะเป็นการตรวจแนวการวางกำลังของฝ่ายไทยเรานะส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันนะครับก็เป็นช่องสงำยังคงเงียบสงบอยู่กับบริเวณนั้นอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นชายแดนจังหวัดสุรินทร์เองในพื้นที่ช่องจอมช่องเปลือแล้วก็ช่องระยีเนี่ยยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่สำคัญเลยนะครับส่วนพื้นที่ปราสาทคณาเองก็ตรวจพบทหารกัมพูชาครับเดินออกลาดตระเวนคาดว่าเป็นการเฝ้าติดตามการปฏิบัติงานของฝ่ายใดเราถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องระวังเรื่องทุ่นระเบิดไว้ด้วยนะครับเพราะเขมรมันรู้แหละว่าเราลาดตระเวนไปตรงไหนบ้างอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับบริเวณปราสาทตาเมืองทมณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็สามารถตรวจพบโดรนจำนวนมากประมาณ31ลำเลยครับบินเข้ามาในพื้นที่การสู้รบและก็แนวหมู่บ้านใกล้เคียงอย่างต่อเนื่องซึ่งฝั่งไทยเราครับก็สันนิษฐานออกมานะว่าเป็นการตรวจแนวการวางกำลังของฝ่ายไทยเราว่าวางจุดไหนกันบ้างส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับชายแดนจังหวัดสุรินทร์เนี่ยในพื้นที่ช่องสายตะกูครับก็สามารถตรวจพบโดรนราว50ลำเลยครับบินจากทางทิศตะวันตกไปยังทิศเหนือที่มีความสูงประมาณ 900-1,000 เมตรคาดว่าเป็นการตรวจทางทหารเช่นเดียวกันก็สถานการณ์ล่าสุดนะครับตลอดทั้งวันเลยยังไม่พบการปะทะด้วยอาวุธหนักหรือว่าการยิงตอบโต้โดยตรงมันอยู่ในช่วงของการหยุดยิง 72 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็น่าจะครบแล้วแต่ก็ถือว่ายังมีความเคลื่อนไหวอยู่ครับทั้งการเตรียมกำลังการเคลื่อนย้ายกำลังบำรุงและก็การปฏิบัติด้านข่าวกรองอย่างต่อเนื่องซึ่งเราก็ยังสามารถตรวจพบรถบรรทุกเนี่ยน่าจะประมาณ 30 คันได้ในการส่งกำลังบำรุงของเขมรเองแล้วก็ส่งเสบียงต่างๆอันนี้เป็นสถานการณ์ล่าสุดตามพื้นที่แนวชายแดนของกองทัพภาคที่2นะครับที่เขมรก็ยังดื้อด้านไม่เลิกซึ่งก็ยังถือว่าเป็นท่าทีปรปักษ์ต่อกันอยู่นะครับโดยเฉพาะการพบโดรนหนาแน่นเนี่ยมากกว่า 250 ลำที่ทางกองทัพภาคที่2ออกมาเปิดเผยเองโดยตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคมเลยครับเราก็มีการตรวจพบโดรนบินจากฝั่งกัมพูชาล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเราเป็นจำนวนมากกว่า 250 ลำย้ำอีกครั้งว่าเยอะมากนะครับแล้วก็บินหนาแน่นในพื้นที่ช่องบกช่องอันม้าเขาสัตตโสมซัมแตดวนตวนช่องกลางปราสาทตาเมือนโทมครับแล้วก็ช่องสายตะกูโดยกองทัพภาคที่2ก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวครับเข้าข่ายเป็นการยั่วยุและละเมิดมาตรการลดระดับความตึงเครียดซึ่งฝั่งเราเองก็เลยยื่นคำขาดออกไปว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะเราก็มีความจำเป็นจะต้องพิจารณาทบทวนการดำเนินการเกี่ยวกับการปล่อยตัวกำลังพลกัมพูชาครับจำนวน18นายตามที่สถานการณ์และก็พฤติกรรมที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ยื่นคำขาดไปเลยครับแล้วรายงานล่าสุดออกมาสิ่งที่เขมรตอบกลับก็เป็นการยอมทุกอย่างนะครับล่าสุดเนี่ยพลโทมาลีโสเจตาก็ได้ออกมาแถลงการด่วนๆนะครับบอกว่าทางกัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีการบินโดรนล้ำไป250ลำแต่อย่างใดและก็มีคำสั่งออกมาเลยจากฝั่งเขมรนะครับบอกว่าห้ามบินโดรนที่ไม่ได้รับอนุญาตทั่วประเทศเลยนะโดยเฉพาะจังหวัดใกล้ชายแดนไทยของเราอันนี้เป็นคำสั่งล่าสุดของเขมรที่มีการแก้ต่างออกมานะครับจะเชื่อได้ไม่ได้เนี่ยคงต้องมาลุ้นกันผมก็ยังคิดว่าเขมรยังจัดบินเหมือนเดิมแหละเพราะว่าการออกคำสั่งมาแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นทางการทูตมากกว่าเพราะว่ามันจะได้มีเรื่องข้อแก้ตัวนะครับถ้าเกิดว่าพบโดรนแล้วเนี่ยเขมรก็จะบอกว่าฉันได้ออกคำสั่งห้ามบินโดรนไปแล้วแต่ถึงอย่างไรในสถานการณ์แนวหน้าเนี่ยเราก็คงยังจะตรวจพบอย่างต่อเนื่องกับโดรนที่เขมรบินล้ำเข้ามาก็เดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตสถานการณ์กันหลังจากนี้นะครับว่าเขมรจะหยุดจริงไหมการหยุดยิงเนี่ยเอาละมันอัดครบไปแล้วเราก็เตรียมที่จะปล่อยตัว18เชลยศึกของเขมรเองเพราะว่าอยู่นานเนี่ยกินจนอ้วนเลี้ยงไม่ไหวเหมือนกันนะครับให้ฮุนเซนเนี่ยกลับไปเลี้ยงเองเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับก็ต้องบอกเลยว่ากองทัพเรือภาคที่1ได้เปิดปฏิบัติการสายฟ้าแลบเลยครับกับเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์จับน้ำมันเถื่อนครับที่ขนมากกว่า 10,000 ลิตรกันเลยทีเดียวโดยเหตุการณ์นี้ครับดุเดือดกลางทะเลเพราะว่าทัพเรือภาคหนึ่งเนี่ยได้มีการเปิดปฏิบัติการสายฟ้าแลบครับสกัดจับเรือน้ำมันโพลนิกลอบขนน้ำมันเถื่อนเนี่ยมากกว่า 10,000 ลิตรซึ่งการปฏิบัติครั้งนี้ครับก็เป็นไปอย่างฉับไวและก็เด็ดขาดเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยเราครับเข้าควบคุมสถานการณ์ได้แบบเบ็ดเสร็จพร้อมกับตัวยึดของกลางควบคุมตัวผู้ที่เกี่ยวข้องส่งดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเข้มงวดเหมือนเดิมซึ่งน้ำมันนี้เนี่ยอาจจะมุ่งหน้าไปยังฝั่งของเขมรก็ได้นะครับเพราะก็มีข่าวมาว่าเขมรเขาขาดน้ำมันอย่างหนักเนื่องจากเราปิดด่านเราปิดน่านน้ำทะเลเหมือนโดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยเราสกัดจับแบบเข้มงวดเลยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีครับว่าฮุนเซนเนี่ยน่าจะเริ่มอดอยากและก็หิวโซเป็นอย่างมากกับเรื่องของน้ำมันเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกประเด็นหนึ่งนะครับสถานการณ์ตอนนี้ฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีการเปิดภาพปักธงหลายต่อหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาเมืองทมจุดปราสาทตาเมืองทมเนี่ยโอ้โหผมไม่คิดว่าฐานที่มั่นจะใกล้กันขนาดนั้นนะครับคือมองเห็นกันเลยซึ่งเขมรก็ยังอยู่ปกตินะครับยังไม่ได้มีการฐานแตกหรือว่าถอยร่นออกไปแต่อย่างใดพยายามเข้าตีเราแต่ว่าเข้าตีไม่ได้ก็อยู่ประจันหน้ากันแบบนั้นแล้วก็ยังมีช่องระยีนะครับที่เราปักหมุดปักธงได้รวมถึงพื้นที่บ้านหนองจานที่ฐานไทยเราเนี่ยยึดคืนตามเส้นสีน้ำเงินเอาไว้ได้ทั้งหมดแล้วกับแผนที่มาตราส่วน1ต่อ 50,000 ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับในโซนกองทัพเรือเนี่ยก็มีรายงานว่าสะพานเหล็กใจจุมเนี้ยที่ S16 ของไทยเราเนี่ยขึ้นถล่มไป บริเวณในพื้นที่ตำบลธรรมดาในฝั่งกัมพูชาเองนะครับที่เคยได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงในการปะทะกันแต่ล่าสุดเขมรก็มีการซ่อมสะพานแล้วนะครับและก็เปิดสัญจรได้อีกครั้งในวันที่30ธันวาคมนี้เลยเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงทางฝั่งเกาหลีกันบ้างเรียกว่าหนุนไทยเต็มระบบเพราะล่าสุดชาวเน็ตเกาหลีใต้หรือว่าสื่อเกาหลีใต้ครับไม่เห็นด้วยกับเขมรนะกับประเด็นที่ชาวเขมรครับที่อยู่ในเกาหลีใต้เนี่ยออกมาชุมนุมพร้อมกับประณามกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้เองบอกว่าไทยเนี่ยได้ใช้เครื่องบิน T-50 ครับที่ผลิตจากเกาหลีโจมตีทางอากาศในฝั่งกัมพูชาซึ่งข้อมูลนี้แหละครับเกาหลีใต้เดือดมากๆครับซึ่งก็มีบางคอมเมนต์บางความคิดเห็นก็บอกว่าไทยทำได้ดีมากโจมตีขบวนการหลอกลวงสแกมเมอร์แล้วก็ยังบอกว่าเรียนลูกค้าของ T-50 TH พร้อมส่งจรวดแล้วให้กับเขมรรีวิวอันนี้แหละครับที่เขมรรู้สึกว่าโกรธมากเกาหลีใต้ก็หนุนไทยเต็มระบบกับชาวเน็ตของพวกเขานะครับคือฝั่งเขมรเนี่ยชุมนุมไปทั่วจริงๆไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปเอยอเมริกาเอยแคนาดาเอยหรือแม้แต่ในญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเขมรก็ยังชุมนุมนะครับแต่เกาหลีไม่ทนครับเกาหลีก็ออกมาตอบกลับหวดหนักๆไทยหวดหนักๆจัดให้หนักๆกับเขมรอีกสักลูกหนึ่งก็ได้สำหรับลูกค้าที่พร้อมจะรีวิวอันนี้ก็เป็นประเด็นในเรื่องของการตอบโต้กลับนะครับก็น่าจะชี้ชัดแล้วว่าเกาหลีนั้นเลือกฝั่งไหนกันแน่ต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงกรณีของเส้นเขตแดนกันหน่อยที่ล่าสุดฮุนเซนประกาศกร้าวออกมาแล้วครับว่าไม่ยอมรับเส้นเขตแดนใหม่โดยเด็ดขาดจากการใช้กำลังของฝั่งไทยเราอย่างเช่นกรณีบ้านหนองจานนะครับที่ไทยเราเนี่ยยึดคืนแผนที่มาตรา1ต่อ 50,000 ได้สำเร็จแล้วตอนนี้คนเขมรก็เริ่มที่จะทยอยเข้าพื้นที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วบึงตะกวนกันแล้วโดยฝั่งทัพไทยเรานะครับก็นำตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย60 ตู้ไปติดตั้งบริเวณแนวชายแดนบ้านหนองจานครับหลังจากที่ไทยเรายึดคืนมาได้พร้อมกับปักธงตามมาตราส่วน1ต่อ 50,000 แล้วต่อมาฮุนเซนเนี่ยก็แถลงการออกมาแบบด่วนๆเลยครับบอกว่าได้นัดไทยประชุมด่วนในการปักปันเขตแดนในต้นเดือนมกราคมนี้และก็ยึดตามกฎหมายระหว่างประเทศไม่ยอมรับการเปลี่ยนเส้นเขตแดนจากการใช้กำลังดูครับฮุนเซนขนาดเราเนี่ยโดนยึดแบบปราสาทตาควายในช่วงรบกันรอบแรกนะเราก็ยังไม่ได้มีการประกาศแถลงการแบบนี้และฮุนเซนก็ยังบอกว่าต้องนัดประชุมหารือกันในเวที JBC เพื่อดำเนินการสำรวจและก็ปักปันเขตแดนให้ชัดเจนโอ้โหดูฮุนเซนเนี่ยจนตรอกแล้วนะครับคือพอเรายึดแล้วเนี่ยเรายึดทั้งดุ้นเลยนะตามแผนที่1ต่อ 50,000 ก่อนหน้านี้ฮุนเซนเหมือนจะคิดว่าเฮ้ยไทยเราก็น่าจะไม่ล้ำมากับพื้นที่พิพาทแหละแต่เอาเข้าจริงๆครับไทยเรายึดแบบแหลกลานกันเลยน่าจะประมาณเกือบ500หลังคาเรือนได้แหละที่ยังได้รับผลกระทบอยู่แล้วเขาไปกดดันฮุนเซนนะครับฮุนเซนก็เลยออกมาแถลงการแบบนี้กลายเป็นว่าเฮ้ยจะไม่ยอมรับเส้นเขตแดนของเรามันก็เป็นไปไม่ได้จริงๆเลยครับแล้วจิ้งจอกเฒ่าคนนี้ก็ยังยืนยันแบบหนักแน่นว่าจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงใดๆเด็ดขาดจากการใช้กำลังพร้อมกับเรียกร้องชาวกัมพูชาครับได้ไว้วางใจรัฐบาลของฮุนเซนเองแต่เชื่อเถอะยังไงก็ไม่ได้นะครับเรายังไงก็ไม่ยอมรบกันมาอย่างหนักหน่วงเราสูญเสียทหารวีรบุรุษของไทยเราเนี่ยไปหลายนายหลายท่านเลยแต่เขมรอยู่ดีๆจะให้ชาวบ้านเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ก็เป็นไปไม่ได้เอาละผมเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยอาจจะมีการจัดตั้งม็อบขึ้นมาประท้วงก็ได้กับบริเวณนั้นซึ่งมันอาจจะมีปัญหาตามมาเยอะเช่นเดียวกัน เราก็ต้องเร่งสร้างนะครับกำแพงแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยปิดแนวเขตแดนเฉพาะจุดเอาไว้ก่อน นี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรารวมถึงเรื่องต่างๆที่ฮุนเซนมีการถ้อยแถลงออกมานะครับฮุนมาเน็ตเนี่ยแถลงออกมารอบนึงเล่นกันเป็นขบวนการเลยนะครับสำหรับคราวนี้แต่เราก็จะไปยอมไม่ได้เพราะทหารไทยเราเนี่ยบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดจากเขมรอีกแล้วในบริเวณพื้นที่เขาสัตตโสเมื่อวานนี้นะครับก็หลังจากเราเนี่ย